สำนักงานเลขานุการกรม ได้ให้ความสำคัญด้านเสริมสร้างความผูกพันต่อองค์กรของบุคลากร สภาพแวดล้อมในการทำงาน จากผลการดำเนินงานภายใต้ Happy Organization ซึ่งด้านสภาพแวดล้อมในการทำงานมีค่าเฉลี่ยที่น้อย ดังนั้น ผู้บริหารสำนักงานเลขานุการกรม จึงให้การสนับสนุนส่งเสริมในด้านกิจกรรม ห้า ส หรือ Big Cleaning Day
สำนักงานเลขานุการกรมนะคะ เราก็ดำเนินงานกิจกรรม ห้าสนะคะ โดยเรามีการเน้นนะคะในเรื่องการจัดกิจกรรมนะคะที่สร้างวินัยนะคะให้เกิดประโยชน์นะคะและนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพและผลิตภาพอย่างอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์การทำกิจกรรมของสำนักงานเลขาเนี่ยเราก็จะเน้นอยู่สองด้านนะคะ ถ้าเกิดเป็นด้านของ วัตถุและสถานที่นะคะ เราก็จะเน้นในเรื่องของสภาพแวดล้อมอุปกรณ์ในการทำงานนะคะ แต่ในเรื่องของด้านของบุคลากรเนี่ยเราก็จะเน้นการมีส่วนร่วมนะคะ การดูแล รักษา สภาพแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็จิตสำนึกของผู้ปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งทางสำนักงานเลขาเราเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน แล้วเราก็เห็นประโยชน์นะคะที่หน่วยงานได้จากการจัดกิจกรรมนะคะ ก็คือหนึ่งเราจะได้พื้นที่ในการทำงานกลับคืนมานะคะ แล้วก็ มีประสิทธิภาพการทำงานมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ และลดการสูญเสียนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ ที่เก็บไว้จนจนลืมต่างๆนะคะ และลดนอกจากนี้ยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ และก็สถานสถานทำให้สถานที่การทำงานของเรานะคะ มีระเบียบนะคะ สร้างบรรยากาศในการทำงานเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับผู้รับบริการหรือผู้มาติดต่อนะคะ ซึ่ง ทางของเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการดำเนินงานในการจัดกิจกรรมนะคะ เราจะใช้ในเรื่องของ Plan Do Check แล้วก็ Action นะคะ ในเรื่องของเราก็จะมีในเรื่องของ P ตัว Plan เนี่ยเราก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ห้าสนะคะจัดอบรมพื้นฐานนะคะ ในเรื่องของ Do นะคะ เราก็จะกำหนดพื้นที่ ของผู้รับผิดชอบนะคะ มีการจัดทำมาตรฐาน การจัดทำ Big Cleaning Day นะคะ ซึ่งตอนนี้ เราก็ได้ดำเนินการครบแล้วนะคะ ในเรื่องของเช็คเนี่ยเราก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะ ในการลงตรวจพื้นที่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็โต๊ะทำงานด้านอุปกรณ์ต่างๆ ตามมาตรฐานที่เรากำหนดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเช็คเราก็จะมีการสรุปผลการตรวจพื้นที่นะคะ แล้วก็สื่อสาร ผลการตรวจให้กับบุคลากรทราบนะคะในในตัวสุดท้ายในเรื่องของ action เนี่ยเราก็คือจะมีการปรับปรุงและแก้ไขในการพัฒนางานกิจกรรม ห้าสของสำนักงานเลขาให้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งทางสำนักงานเลขาเองเราก็จะเน้นหลักสะสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะและการสร้างนิสัยให้กับบุคลากร